สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำอีกครั้งนะคะ น้ำทีมงานฟอร์ดบานปลายนะคะ อยู่ที่ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานี่เองนะคะ วันนี้นะคะน้ำจะพาลูกค้านะคะ มาดูตัว รุ่น XF4 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็น สีขาวนะคะของเรานะคะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ ตัวนี้นะคะ จะพามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้แต่งอะไรแล้วก็ใส่อะไรให้กับลูกค้ามั่งนะคะ เดี๋ยวเชิญดูไปพร้อมๆกับน้ำได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งตัว F150 ของเรานะคะ พร้อมกระจังหน้าแบบขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือ FORD นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทำให้โป่งใหญ่นะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ พร้อมไปด้วยตัว ครอบไฟด้านบนนี้นะคะ ใส่เพิ่มให้นะคะ แล้วก็ไฟของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นไฟมาแต่งนั่นเองค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ จะมีขีดๆแล้วก็ไฟลูกแก้วด้านในนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟซีนอนนะคะ ตรงแถบตรงนี้เลยนะคะ เป็นชุดแต่งตัว F150 นั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยไฟตัว C ตรงนี้เลยนะคะ ดูได้นะคะ สังเกตได้นะคะ ตัวชุดแต่งตัว F150 นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยซุ้มล้อของเรามาตรฐานก็คือจะเป็น 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ให้แบบไร้หมุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สไตล์แบบนี้เลย อันนี้คือใส่ให้นะคะ พร้อมไปด้วยนะคะแม็กนะคะแม็กลายออฟโรดของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยางก็เป็นยางของยี่ห้อของมอนเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ 18 นะคะ ใส่ให้ลูกค้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว ถาดรองมือของเรานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ มีตัวหนังสือคำว่า Ranger ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ป้องกันการเป็นรอยให้กับลูกค้านะคะ เป็น บันไดนะคะ ก็จะมีมาจากโรงงานแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ พร้อมด้วยตัวด้านบนเลยนะคะ ราวหลังคาของเราก็มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่มาเพียบพร้อมนะคะ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเดินวนดูไปพร้อมกันเลยนะคะ roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้ก็มาจากโรงงานของเรานะคะ เป็น roll bar เหล็กแบบแข็งแรงแล้วก็อย่างหนาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ มุมด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวครอบไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่เพิ่มให้นะคะ ป้องกันการเป็นรอยนะคะ หรือว่าโดนเฉี่ยวชนก็ช่วยได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตรงกันชนหลังนะคะ ตัวรุ่น XF4 ของเรานะคะ นี่ก็ ดูได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัว ฝาท้ายนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็ใส่ให้ก็จะเป็นตัวกากบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยป้องกันการเป็นรอย แล้วก็ใส่ให้สปอร์ตแล้วก็ดูสวยหรูด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาดูชมภายในตัวรุ่นนี้นะคะว่ามาจากโรงงานของเรานะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวรุ่น XF4 ของเรานะคะ ก็จะมีจอระบบ Android นะคะ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมทัชสกรีนนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ ทุกอย่างเลยนะคะ สเปคหรือว่าระบบก็คล้ายๆกับตัวรุ่น XLT ของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะดูตัว XF4 รุ่นตัวนี้ของเราไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือว่าติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ YouTube หรือว่าเพจให้กับน้ำด้วยนะคะ ก็ วันนี้น้ำก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีตัวใหม่รุ่นใหม่นะคะ น้ำก็จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าสนใจรถฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ Ranger 4 ประตูหรือแคปหรือว่ารุ่นอื่นๆของฟอร์ดของเรานะคะ ก็โทรหาน้ำเบอร์ที่โชว์ด้านหน้านี้หรือว่า add ID Line มาได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีมากค่ะ